โอเคครับกราบสวัสดีครับวันนี้ผมภูสกายไลน์ไว้ที่ในเกมที่มีชื่อว่า GTA SAN ใน เซิร์ฟเวอร์ของRed Red Rice City เองครับผม ก็เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง มือถือและ บนคอมครับผมมือถือนี่ต้องไปมือถือนี่ไม่ต้องไปขอ whitelist นะครับผมแต่บนคอมนี่ต้องเข้าไปขอ whitelist ที่แอดมินนะครับผม แล้วก็ถ้ามา5แก๊ง5คนได้อะไรนะ ได้สร้างแก๊งถ้ามา5คนได้สร้างแก๊งครับผม โอเคครับผมถ้าใครมาเข้าเกมมาแล้วก็อย่าลืมรับของที่เด็กใหม่ตรงนี้เลยนะครับผม สิ่งที่เราจะได้ก็มี อะไรวะ <laughs> เงินสด 5,000 ครับผมพิซซ่า 5 น้ำเปล่า 5 มือถือ 1 กาชาปอง 1 หมัดไฟ 1 ครับผม เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกาชาปองกันนะครับผมแม่ โอเค อ๋อกาชาปองรถโอเค ผมได้รถ ที่มีชื่อว่า Super GT มาเองครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูของกันว่า มีอะไรบ้างก็โอ้โหมีเยอะเลยผมมีหมัดไฟโอเคเขาให้หมัดไฟมาด้วยครับผมแจกฟรีผมไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ดูร้านค้า โอเคผมเอาหมวกกันน็อกโอเค ตลาดโอเค เดี๋ยวเราไปที่ตลาดเซิร์ฟเวอร์กันนะครับผมเดี๋ยวตัดตรงนั้นเลยครับผมไปตัด โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมเราจะมาดูกันว่า มีอะไรที่ ขายอะไรกันบ้างครับผม ตรงนี้จะมีปลาทะเลหอย โอเค ตรงนี้มีอะไรสักอย่าง <laughs> มะพร้าวครับผม ท่อนซุง ไก่วัวโอ้โหงานจัดวัดผมน้อยไปนิดนึงนะเนี่ย <laughs> แต่ก็พอได้ครับผมแต่เรื่องราคานี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเยอะหรือเปล่าโอเคครับผม จะมีงานเก็บหอยงานฆ่าวัวงานแล่เนื้อไก่แล้วก็งานต่างๆครับผมที่น่าจะได้เงินน่าจะสูงกันครับผม แล้วก็งานดำ นี่มีจกปูนแล้วก็โคเคนแล้วก็กัญชานะครับผมแล้วก็มี โฟเซกเงินแดงครับผม โอเคครับเดี๋ยวผม ตัดไปตรงสักที่นึงครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมตรงนั้นโอเคครับก็อยู่กับงานที่เรียกว่างานเก็บหอยครับผมก็ ถือว่าจัดไว้เยอะครับผมเดี๋ยวลองจะเก็บดูครับผมว่าระบบเป็นไงโอ้โห ขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเคครับผมระบบก็ประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าอันนี้วางไว้ใหญ่กัน โอเค แล้วก็ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมขอกราบตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าใครอยากเล่นซบนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับผมแล้วเจอกัน See you again goodbye hell yeah.